ดีค่ะที่นี่คือแฟลตคลองจั่นนะคะนี่คือแฟลตสิบ แฟลตคลองจั่นนี่ก็สร้างมานานนะคะ จะมีทั้งหมดสามสิบหกแฟลตแต่วันนี้เรามาเที่ยวแฟลตที่สิบนะเรามาเที่ยวชมกันว่าแฟลตคลองจั่น กับอดีตปัจจุบันจะเหมือนกันหรือเปล่า เราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า ไปถ่ายคลิป ที่นี่เขาบอกว่าไม่มีคนติดโควิดนะ นี่ลักษณะแฟลตคลองจั่นมันจะตึก มันจะชนกัน นี่คือแฟลตที่สี่เดี๋ยวเดินไปเที่ยวข้างล่างกันดู รีวิวแฟลตคลองจั่น อืม นี่ มีให้เช่าได้ใครอยากมาเช่าสนใจได้นะจ๊ะ นี่คือแฟลตที่สิบ นี่ก็คือหลังแฟลต อาจจะเป็นแฟลตเก้าก็ได้นะร้านค้าก็มีเต็มหมดเลย ร้านซักรีดด้วย นี่คือแฟลตคลองจั่นคือแฟลตที่สิบนะจ๊ะแฟลตสิบ บรรยากาศเก่าๆของแฟลตคลองจั่นจ้า ต่อไปก็เป็นแฟลตสิบเอ็ดสิบสองก็อยู่ทางนู้นหมดเลยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นสนามกีฬา เดี๋ยวขาย ปูชุบแป้งทอดนะน่ากินมากเลย ถ้าเป็นจานจานละสี่สิบ นี่ค่ะ บอกว่าร้านมืออาชีพนะจ๊ะ นี่พี่กวางเขากำลังซื้อ นี่มาเจอแบบอาหารปักใต้นะ เขาเรียกว่า กุ้งชุบใบ
ใบเล็บคุดครับ
ใบเล็บคุดนะคะเนี่ย กุ้งชุบใบเล็บคุดนะมันจะเป็น
ต้นมันกุ้งใบเล็บคุด
ทอดมันกุ้งใบเล็บคุดนะคะมันเป็นภาษาใต้นะเนี่ย
ใช่ กุ้งกี่แผ่นครับ
ของนี่เป็นคนใต้กันเนอะ
ลานลานก้านนี่ปันลุงนี่
อ๋ออยู่บ้านลุงเหรอ
ครับผม
เราคนกรุงสงคนค้อนคนค้อน
โอเค ครับผม
กุ้งออกอันหนึ่งนะ
อืม
นี่อย่างนี้ไม้ละสิบบาทนะ
สี่ห้าสิบห้าห้าสิบห้าบวก
นี่ลูกชิ้น
ห้าสิบห้าบวกสี่เก้าสิบห้าบาท
กุ้งเหลือแปดบาท
นี่ไม้ละสิบบาท
เอากุ้งไปเลยพี่กินร้อยเดียวพอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเค สี่สิบห้าสิบห้า
เจ้าของร้านใจดีคนใต้คนใต้เหมือนกันนี่อ๋อชื่อร้าน สถานีพัทลุงนะคะอยู่ตรงแฟลตคลองจั่นFlat สิบนะใครมาอย่าลืมแวะมากินนะคะ มันเป็นตลาดนัดแถวนี้เนี่ยมันเป็นตอนเย็นเนี่ยแม้คนจะขายเม็ดเยอะแยะเลยนี่ อย่าลืมมากินนะคะ เอาของร้านคนใต้ใจดีด้วย น่ากินมากเลย นี่ไม้ละสิบบาทลูกชิ้นชุบแป้งทอด